ค่ำคืนในดูไบเงียบผิดปกติจนฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัด ไฟจากตึกระฟ้าสะท้อนผิวน้ำในคลองเหมือนดวงตาที่จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ไอร้อนจากถนนยามค่ำยังลอยขึ้นปะทะผิวเหมือนเตือนว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย ฟาริดยืนพิงระเบียงเพนท์เฮาส์มองลงไปยังเมืองที่ไม่เคยหลับ เขามีเงินมีชื่อเสียง และมีความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ในมือเขามีโทรศัพท์ที่แสดงข้อความจากไลลาน้องสะใภ้ของเขา ข้อความนั้นสั้นแต่เต็มไปด้วยความหวัง และความกลัวในเวลาเดียวกัน เราต้องคุยกันไม่ให้ใครรู้ ฟาริดหัวเราะในลำคอเหมือนรู้ว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือ ลมทะเลทรายพัดกลิ่นเค็มปนฝุ่นเข้ามาทางหน้าต่าง เขาหลับตาและนึกถึงคืนแรกที่ได้เจอไลลาในงานแต่งของพี่ชาย เธอสวมชุดสีทองระยับดวงตาเหมือนเก็บความลับมากกว่าที่ใครจะอ่านออก รอยยิ้มของเธอในวันนั้นคือจุดเริ่มของความสัมพันธ์ต้องห้าม ทุกการนัดพบถูกซ่อนในเงามืดของโรงแรมหรูริมชายฝั่ง เสียงคลื่นซัดฝั่งกลบเสียงหัวเราะ และคำสารภาพที่ไม่ควรพูด ฟาริดให้ของขวัญราคาแพง และคำสัญญาที่ไม่มีวันเป็นจริง ไลลายอมเสี่ยงทุกอย่างเพราะเชื่อในความรักครั้งนี้ แต่ในใจฟาริดความรู้สึกไม่ได้มีเพียงความรัก มันมีความโกรธและความอาฆาตที่ค่อยๆกัดกินหัวใจเขามานาน เขาไม่เคยลืมว่าพี่ชายเคยแย่งผู้หญิงที่เขารักเมื่อหลายปีก่อน ความเจ็บนั้นไม่เคยหาย และกลายเป็นแรงผลักให้เขาวางแผนบางอย่าง ฟาริดเริ่มค้นหาวิธีแก้แค้นที่ไม่ต้องใช้ปืนหรือมีด เขาเลือกสิ่งที่เงียบงันแต่ทำลายชีวิตได้ยิ่งกว่ากระสุน ในกระเป๋าหนังสีดำที่เก็บล็อกอย่างดีมีขวดเล็กๆที่ปิดผนึกแน่น ของเหลวข้างในใสเหมือนน้ำแต่เต็มไปด้วยเชื้อร้ายที่ไม่มีทางรักษา เขาศึกษามันมาหลายเดือนจากแหล่งลับในต่างประเทศ คืนหนึ่งในห้องสวีทริมอ่าวเขาวางแผนเริ่มปฏิบัติ ไลลานั่งตรงข้ามจิบไวน์สีแดงที่สะท้อนแสงเทียน เธอไม่รู้ว่าฟาริดหยดบางสิ่งลงในแก้วของเธอก่อนยื่นให้ รสไวน์เข้มและหอมเกินกว่าจะรับรู้ถึงสิ่งแปลกปลอม ดนตรีแจ๊สเบาๆลอยคลอไปกับเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรง ฟาริดยิ้มอ่อนเมื่อเห็นเธอดื่มจนหมดแก้ว ในหัวเขามีเพียงภาพของวันที่เธอเริ่มแสดงอาการ หลายสัปดาห์ต่อมาไลลาบ่นว่ามีไข้และอ่อนเพลียอย่างไม่ทราบสาเหตุ หมอที่โรงพยาบาลเอกชนยังหาคำตอบไม่ได้ ฟาริดเฝ้ามองจากเงามืดเหมือนผู้ชมที่รอฉากจบของละครโศกนาฏกรรม เขาส่งดอกไม้และข้อความปลอบใจราวกับเป็นคนห่วงใยที่สุด ไลลาเริ่มผอมลงและแววตาสดใสในวันแรกกำลังมอดดับ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเธอกลายเป็นกลิ่นยาของโรงพยาบาล ฟาริดเดินผ่านโถงทางเดินยาวที่มีกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก เขาเข้าไปเยี่ยมพร้อมรอยยิ้มและมือที่จับเธออย่างอบอุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามือคู่นั้นคือมือของคนที่ทำให้เธอต้องนอนอยู่ตรงนี้ แต่แล้วในสายตาของไลลามีบางอย่างเปลี่ยนไป เธอมองเขานานกว่าปกติเหมือนเริ่มต่อจิ๊กซอว์ของเรื่องราวทั้งหมด เสียงหัวใจของฟาริดดังขึ้นราวกับกลองสงครามในอก เขารู้ว่าเกมนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด และนั่นคือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านหนาของห้องพักในโรงพยาบาล ไลลาลืมตาช้าๆ พร้อมเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นจังหวะ ผิวของเธอซีดลงกว่าครั้งล่าสุดที่ฟาริดมาเยี่ยม กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อยังอบอวลจนแสบคอ ฟาริดก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม แต่สายตาของเธอไม่เหมือนก่อน ในดวงตานั้นมีทั้งคำถามและความหวาดระแวงซ่อนอยู่ เขาวางกระเช้าผลไม้ลงบนโต๊ะข้างเตียงอย่างเบามือ เสียงถุงพลาสติกเสียดสีกันในความเงียบทำให้เขารู้สึกอึดอัด เธอเอ่ยถามเสียงแผ่วว่าทำไมเขามาดูแลมากกว่าพี่ชายของเธอ ฟาริดหัวเราะแผ่วและตอบว่าเพราะเขาเป็นห่วง แต่ในใจเขากลับเต้นแรงเพราะคำถามนั้นเหมือนคมมีด แพทย์ประจำตัวเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารและสีหน้าหนักใจ เขาบอกว่าผลตรวจเลือดของไลลามีสิ่งผิดปกติที่ไม่สามารถระบุได้ เธอเงยหน้ามองฟาริดเหมือนรอคำอธิบายบางอย่าง ฟาริดเบือนสายตาไปมองวิวตึกสูงนอกหน้าต่างแทน เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอแต่กลับทำให้บรรยากาศหนักขึ้น หมอออกจากห้องทิ้งความเงียบไว้ระหว่างคนสองคน ฟาริดหยิบแก้วน้ำขึ้นมาส่งให้เธอเหมือนเป็นกิจวัตร ไลลารับไปแต่ไม่ดื่มเธอเพียงมองน้ำในแก้วนิ่งๆ เขารู้สึกถึงแรงกดดันจากสายตานั้นเหมือนถูกอ่านความคิด คืนต่อมาไลลาถูกย้ายไปห้องพักพิเศษชั้นบนสุดของโรงพยาบาล ฟาริดเดินผ่านโถงทางเดินยาวที่ปูพรมหนาสีครีม พรมดูสะอาดแต่กลิ่นอับชื้นซ่อนอยู่ข้างใน ระหว่างทางเขาสบตาพยาบาลสาวคนหนึ่งที่เหมือนจะจำหน้าเขาได้ เธอมองตามเขาจนลับตาเหมือนสงสัยบางอย่าง ฟาริดเข้าไปในห้อง และพบไลลานั่งพิงหมอนมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากเมืองดูไบสะท้อนบนกระจกเหมือนประกายตาของใครที่กำลังวางแผน เธอถามเขาว่ารู้จักโรคติดต่อชนิดหนึ่งที่ไม่มีทางรักษาหรือไม่ คำถามนั้นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เขาตอบอย่างรวดเร็วว่าฟังดูน่ากลัว และไม่อยากรู้รายละเอียด แต่เธอกลับยิ้มมุมปากเหมือนจับได้บางอย่าง ฟารีดพยายามเปลี่ยนเรื่องโดยเล่าข่าวเศรษฐกิจและเรื่องสังคม แต่เสียงลมหายใจของเธอที่ถี่และสั้นทำให้เขาหลุดโฟกัส ระหว่างทางกลับเขาเห็นพยาบาลคนนั้นยืนคุยกับหมอคนเดิม ทั้งคู่หันมามองเขาและหยุดพูดทันที กลิ่นน้ำหอมราคาถูกจากพยาบาลลอยตามเขามาเหมือนเงา ฟารีดกลับถึงเพนท์เฮาส์แล้วรีบเปิดตู้เซฟที่ซ่อนอยู่หลังภาพวาด ขวดแก้วเล็กที่เหลือครึ่งยังคงวางอยู่ในนั้น เขามองมันนานจนรู้สึกเหมือนมันจ้องตอบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะความคิด เป็นข้อความจากเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก เรารู้ว่าคุณทำอะไรกับเธอ หัวใจของฟารีดเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา เขารีบลบข้อความแต่ภาพตัวอักษรยังติดตา กลางคืนฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องกลบเสียงรถบนถนนด้านล่าง ฟารีดนั่งอยู่คนเดียวในความมืดพร้อมขวดแก้วบนโต๊ะ เขาเริ่มคิดว่ามีใครบางคนเฝ้ามองเขาทุกย่างก้าว และสิ่งนั้นอาจจะกำลังใกล้เข้ามาเร็วกว่าที่เขาคิด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกเหมือนตัดขาดเขาจากความเงียบทั้งหมด ฟาริดหยิบขึ้นมารับด้วยน้ำเสียงแข็ง ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงที่เขาไม่คุ้นแต่ฟังดูเยือกเย็น เธอบอกว่ารู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับไลลา และถ้าเขาไม่มาพบคืนนี้เรื่องนี้จะถึงตำรวจ ฟาริดถามว่าเธอเป็นใครแต่ปลายสายวางไปทันที หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในความมืด เขาหยิบแจ็คเก็ตหนังแล้วรีบลงลิฟต์ไปยังโรงรถใต้ดิน ลมกลางคืนพัดกลิ่นน้ำมันและฝุ่นเข้ามาในรถ ถนนดูไบส่องสว่างด้วยไฟนีออนแต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เขาขับตามตำแหน่งที่ส่งมาทางข้อความเมื่อครู่ สถานที่นั้นคือท่าเรือร้างริมอ่าว เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งปะปนกับกลิ่นคาวของทะเลและน้ำมันเครื่อง เงาตึกโกดังเก่าใหญ่ตั้งตระหง่านในความมืด ไฟสปอตเล็กๆดวงเดียวส่องอยู่ตรงกลางลานโล่ง ในแสงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนกอดอกมองตรงมาที่เขา ใบหน้าของเธอคือพยาบาลสาวจากโรงพยาบาล เธอถือซองเอกสารสีน้ำตาลไว้แน่นในมือ ฟาริดก้าวเข้าใกล้พร้อมถามว่าเธอต้องการอะไร เธอยื่นซองให้แล้วบอกว่าเปิดดูเอง ในซองมีสำเนาผลตรวจเลือดของไลลา เอกสารชี้ชัดว่าเธอติดเชื้อร้ายที่หาได้ยากมาก และตรงมุมของรายงานมีหมายเหตุว่าพบสารตกค้างบางชนิดในเลือด ฟาริดเงยหน้าขึ้นแต่เธอพูดก่อนว่าเธอรู้ว่าใครทำ เสียงคลื่นกระแทกตลิ่งแรงขึ้นเหมือนเตือนให้เขาเร่งตัดสินใจ เขาถามว่าเธอต้องการเงินเท่าไหร่ แต่พยาบาลกลับบอกว่าเธอไม่ต้องการเงิน เธอต้องการให้เขาสารภาพกับครอบครัวของไลลา ฟาริดหัวเราะเยาะแล้วก้าวถอย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลังโกดัง ชายสองคนเดินออกมาพร้อมไฟฉายและกล้องถ่ายรูป แสงไฟจ้าสาดตรงหน้าเขาจนต้องยกมือบัง หนึ่งในนั้นตะโกนว่ามีทุกอย่างบันทึกไว้แล้ว ฟาริดรู้ทันทีว่านี่คือกับดัก เขาหันหลังวิ่งไปทางรถโดยไม่หันกลับ เสียงฝีเท้าไล่ตามใกล้ขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นน้ำเค็มและสนิมจากรั้วเหล็กทำให้หายใจติดขัด เขากระโดดขึ้นรถแล้วเหยียบคันเร่งสุดแรง ไฟหน้ารถฉายทะลุหมอกบางที่ลอยจากทะเล ในกระจกหลังเขาเห็นเงาคนวิ่งไล่มาแต่เล็กลงเรื่อยๆ โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่นไม่หยุด ข้อความใหม่ขึ้นว่าเกมนี้เพิ่งเริ่ม ฟาริดขับผ่านถนนเปลี่ยวจนมาถึงเพนท์เฮาส์ เขาล็อกประตูทุกบานและปิดม่านหนาทั้งหมด แต่ความรู้สึกว่ามีใครจ้องอยู่ยังไม่หายไป ในความมืดของห้องเขามองเห็นขวดแก้วเล็กบนโต๊ะ ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธของเขาอีกต่อไป มันคือหลักฐานที่สามารถทำลายเขาได้ในทันที เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งกลางดึกเหมือนจังหวะหัวใจที่ผิดปกติ ฟาริดนิ่งฟังอยู่ในความมืดโดยไม่ขยับตัว ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดเย็นแต่เหงื่อกลับซึมทั่วแผ่นหลัง เขาค่อยๆเดินไปที่ประตูพร้อมปืนพกในมือ ตาแมวเผยให้เห็นร่างของพยาบาลคนนั้นยืนอยู่ ในมือเธอถือแฟ้มเอกสารอีกชุดหนึ่ง ฟาริดลังเลแต่เสียงของเธอที่พูดชื่อเขาชัดเจนทำให้ต้องเปิด กลิ่นฝนชื้นๆลอยเข้ามาทันที เมื่อบานประตูแง้ม เธอเดินเข้ามาอย่างไม่รอคำเชิญ และวางแฟ้มบนโต๊ะ ข้างในมีรูปถ่ายไลลาในสภาพอิดโรย และบันทึกการรักษา แต่เอกสารแผ่นหนึ่งดึงสายตาเขาจนอ่านซ้ำหลายครั้ง ผลตรวจใหม่ระบุว่าเชื้อในตัวไลลามีการกลายพันธุ์ และมีลักษณะเฉพาะที่ตรงกับตัวอย่างจากขวดของเขา ฟาริดเงยหน้าขึ้นด้วยความโกรธและตกใจในเวลาเดียวกัน พยาบาลบอกว่าเธอไม่ได้มาคนเดียว ทันใดนั้นประตูอีกด้านก็เปิดออก พี่ชายของเขาก้าวเข้ามาพร้อมร่างสูงใหญ่และสายตาคมดุ ในมือของพี่ชายมีโทรศัพท์ที่กำลังบันทึกเสียงทุกคำพูด ฟาริดพยายามรักษาสีหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พี่ชายพูดทันทีว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เขารู้ว่าฟาริดมีความสัมพันธ์กับไลลา และรู้ว่าเชื้อนั้นถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรก ฟาริดหัวเราะเบาๆ และบอกว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ แต่พยาบาลหยิบขวดแก้วเล็กออกมาจากกระเป๋า มันเป็นขวดของเขาและตอนนี้อยู่ในมือของคนอื่น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นราวกับตอกย้ำว่านี่คือจุดจบ ฟาริดพุ่งเข้าไปแย่งขวดแต่ถูกพี่ชายผลักกระแทกกับผนัง ภาพทุกอย่างหมุนวนในหัวเหมือนพายุทรายกลางทะเลทราย พยาบาลตะโกนเรียกใครบางคนจากทางเดิน ประตูเปิดอีกครั้ง และตำรวจสามนายบุกเข้ามา เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนในห้องกว้าง ฟาริดถูกจับกดกับพื้นพร้อมเสียงคลิกของกุญแจมือ กลิ่นเหล็กเย็นๆของกุญแจมือทำให้เขาได้สติว่าทุกอย่างพังแล้ว แต่ก่อนที่ตำรวจจะพาเขาออกไปไลลาก็เดินเข้ามา เธอสวมเสื้อกันฝนสีดำและยืนตรงหน้าฟารีด ร่างกายเธอดูแข็งแรงกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเห็น เธอยิ้มเยือกเย็นแล้วพูดว่าทุกอย่างคือแผนของเธอเอง เธอรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาคือคนทำ และเธอทำให้เชื้อกลายพันธุ์เพื่อสร้างหลักฐานมัดตัวเขา ฟารีดจ้องเธอด้วยความไม่เชื่อแต่สายตาของเธอไม่สั่นไหว เสียงฝนด้านนอกดังราวกับปรบมือให้กับบทสรุปนี้ เขาถูกลากออกจากเพนท์เฮาส์ผ่านโถงทางเดินยาว และไฟสลัว แต่ในหัวกลับมีคำถามที่ยังค้างคา ถ้าไลลาหายดีแล้ว เชื้อที่เหลืออยู่จะไปอยู่ที่ไหนต่อ